ดูนะครับเหลือแค่30วินาทีเท่านั้นผมว่าไม้นี้ผมจะไม่ทบแล้วนะครับเพราะว่าผมเหลือแค่300 3 2 1เยี่ยมนะครับโอ้โหเกือบไปแล้วนะครับ สวัสดีครับเพื่อนครับผมชาญ AP Techlife เช่นเดิมนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเทรดกันอีกแล้วนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวมาดูที่หน้าจอดีกว่านะครับตอนนี้เพิ่งผ่าน Non farm ไปนะครับเรามีสัญญาณตัว1นาทีมานะครับเดี๋ยวเราจะลองเทรดดูนะ เดี๋ยวแค่10กว่าวินะครับผมจะกดให้ทันก่อน โอเค 4 3 2ใส่ไป300นะ กดแทบไม่ทันนะ <laughs> ไม่ได้ตั้งอะไรเลยตั้งแต่กล้องนะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับสัญญาณ1นาทีนะครับจะเอาอยู่ไหมนะครับตอนนี้กดขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ดูอะไรเลยนะเราจะลองเทรด1นาทีชนข่าวดู นะครับถ้ามีสัญญาณ5นาทีผมจะเทรด5นาทีด้วยนะครับแต่ตอนนี้ขอ1นาทีก่อนนะครับ มันให้เทรดขึ้นนะ เราดูนะครับเพราะว่าตอนนี้เห็นไหมกราฟเมื่อกี้ลงปื้ดเลยนะฮะเราจะดูว่ามันจะต้องขึ้นไหมนะครับ มีสิทธิ์ขึ้นหรือเปล่าเรามาดูกันนะครับตอนนี้ลงแล้วน่าจะมีไม้2แน่นอนนะครับเมื่อกี้กดไป300นะตายเงินผมมีแค่นี้นี่หว่าลืมไป นะครับ ผมจะกดอีกไม้หนึ่งนะ กด400ดีกว่ากด400นะ กดนิ้ว เอ้ยกดขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับไม้นี้ ตายแล้วนะครับ ผมลืมดูเงินนะเงินมีแค่นี้เองนะครับจัดซะเต็มที่เลยนะฮะ นะครับเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าไม้นี้จะวินหรือจะร้อนนะครับ ถ้าร้อนก็ร้อนตามระบบไม่เป็นไรนะครับ ถ้าวินก็วินไปนะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับเหลือแค่30วินาทีเท่านั้น ผมว่าไม้นี้ผมจะไม่ทบแล้วนะครับเพราะว่าผมเหลือแค่300 ไม่ไหวนะครับ เมื่อกี้ลืมดูนิดนึงเร็วนิดนึงนะครับพอร์ตนี้ผมมีเงินน้อยนะ เรามาดูว่า win หรือเปล่านะ ผมจัดไปนะถ้าแพ้คือแพ้ไม่เป็นไรนะครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1เยี่ยมนะครับโอ้โหเกือบไปแล้วนะครับ <laughs> นะครับได้มานะครับ340นะครับ340นะครับก็ได้เงินคืนไปแล้ว นะฮะกำไร40บาทนะ <laughs> นะครับตะกี้ไวไปนิดนึงลืมดูนะครับพอร์ตนี้ตังน้อยนะครับกดไปเรียบร้อยนะครับ ก็สรุปนะครับผมนะฮะ กดตามนะครับสัญญาณ sigzy 1นาทีนะ เอาอยู่นะเอาอยู่นะเป็นไงฮะ win ไปนะครับเรียบร้อยนะครับ340 บาทนะครับตะกี้สัญญาณมันลงเห็นไหมอันนี้สัญญาณขึ้นนะ ผมก็เลยกดชนข่าวให้ดูเลยครับนี่คือข่าว Non farm นะครับเกิดข่าวมาดูนะ1แท่ง2แท่ง3แท่ง4แท่ง5แท่ง6แท่งก็หลังข่าวประมาณ5ทีเท่านั้นเลยนะฮะก็กดแล้วนะแล้วมันก็ win จนได้นะโอเคเสียวมากครับผมตรงนะครับแล้วก็เงินก็ลืมดูว่าเงินมีแค่1,000 เดียวนะกดทบไปนี่เกือบไม่รอดนะครับ ก็คือเอาให้ดูนะครับว่าชนข่าวมันก็ นะฮะ win ได้เหมือนกันแต่ ประเด็นเนี่ยมันมีโอกาส loss เหมือนกันนะครับต้องอย่าไปนะฮะเชื่อมันมากนะครับ แต่ว่าคุณอยากจะลองก็ลองดูได้เลยนะครับนี่ผมลองให้ดูนะว่า Sigzy ก็เอาอยู่นะครับสำหรับกราฟ1นาทีนะครับ แต่ตัว5นาทีสัญญาณไม่มีนะครับตะกี้เห็นแวบๆอยู่ตรงนี้นะแต่ก็ไม่มีนะครับ ผมเปิดอีกตัวหนึ่ง Hunter นะ ไม่ใช่นี้นะครับ Hunter นี่ Hunter Hunter มีสัญญาณนะครับ จะพักก่อน ยังเสียวไม่หายเลยตะกี้นะครับ <laughs> เงินไม่พอนะครับ เดี๋ยวแนะนำกันก่อนดีกว่านะครับตัว Hunter เนี่ยก็จะมีนะครับ มีการเทรดตามเทรนแล้วก็สวนเทรนด้วยนะครับตัว Hunter นี่สามารถเทรดได้นะครับแบบ5ทีนะครับแล้วก็ตัว Sigzy 5M นะครับก็เทรดแบบ5ทีเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังมี Sigzy 1นาทีนะครับตอนนี้ทาง Sigzy เนี่ยมี3สัญญาเลยนะครับให้คุณได้เลือกใช้เลยนะครับ คุณสามารถทดลองเข้ามาทดลองใช้งานฟรีได้นะครับ โดยการกดเข้ามาใน QR code ในหน้าจอนี้ได้เลยนะครับกดเข้ามาเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวก็สแกนเข้ามาแล้วทักแอดมินนะครับเพื่อที่จะรับสิทธิ์นะครับใช้งานนะครับ ฟรีนะครับสัญญาณ5นาทีก็เดี๋ยวเข้าไลฟ์นะครับไปเรียนรู้กันไปแล้วก็ใช้งานพร้อมกับโค้ชนะครับส่วนสัญญาณ1นาทีนี้ก็สามารถที่จะใช้งานส่วนตัวได้เลยนะครับคุณก็สามารถที่จะทำตามเงื่อนไขแล้วก็นำไปใช้งานได้นะครับสบายๆครับเพราะว่าทาง 8x จ่ายค่าสัญญาณให้คุณนะครับคุณก็สามารถนำไปใช้งานบน 8x ได้อย่างฟรีๆเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ช่วยกันสนับสนุนนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ช่วยเหลือกันเนี่ยนะครับ ทาง 8x อาจจะไม่ได้มาจ่ายค่าสัญญาแล้วนะครับคุณก็จะไม่ได้ใช้ฟรีนะครับเพราะฉะนั้นช่วยๆกันครับนะฮะเทรดกับ 8x นะครับแล้วคุณก็จะ วินไปด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับ 8x นะครับเราได้มาแล้วนะครับนี่340หักลบตะกี้ก็ได้40 บาทนะครับ <laughs> เป็นวิทยาทานนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นการเทรดแบบด่วนๆนะครับ เขาเรียกว่าชน Non farm ให้ดูนะครับจะๆเลยนะครับสำหรับ sigzy นะครับเป็นไงบ้างครับอย่าลืมนะครับถ้าสนใจนะครับกดเข้า QR Code นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันได้เลยนะครับ Non farm จิ๊บจิ๊บนะครับไปแล้วครับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
I never really know what's going on. And